คะ คือขนาดกระเป๋า เจาะห้าร้อยเลยนะคะ
เอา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 ภาษาภาษาฮู้เรื่องเลย
เจาะห้าร้อยเลย
ภาษาภาษานี้บ่ฮู้เรื่อง ยินดีต้อนรับสู่ ซี เอ็ม เค Channel นะครับ อ่า นี่คุณโยมจากวัด สิริสุภาบ้าน คุณ บ้านคุณอะไรนะ บ้านคุณ
บัตบัตสิริสุภาบ้านอีกุด
บ้านคุณกุด
บ้านอีกุดอีกุด
อ๋ออีกุดไม่ใช่คุณกุดใช่ไหม
ไม่ใช่อีกุด
<laughs>
บ้านอีกุด
ซองเป็นพันแล้วก็จะมาเสียบกันอีกเนาะโอ้ยไม่ออกขาดทุนแล้วแบบนี้
เหรอให้เป็นพันแล้วได้ดิ
เออ
พระอาจารย์บอกให้เป็นพันแล้วยังมาเอาอีก เอาสาธุหรือไหม
สร้างโบสถ์ช่วยพอเจ้ย
เอ อสาธุเอาสาธุโอ้ยมีแต่ใบแดงๆมีแต่ใบแดงๆ
ไม่ไม่ไม่
ค่ะ
เอาละใครแปลได้ก็แปลนะครับ ใครแปลไม่ได้ก็แปลไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นซาวด์แทร็กนะครับ
ใส่เสียบให้คนแน่คนให้เสียบ
ใครที่แปลได้ก็แปลให้ฟังด้วยนะครับ
เอามามาเอามา
อ่า เสร็จแล้ว